วันนี้เราจะมาทำ ไก่ใต้น้ำ ริมบ่อปลานะครับ ยังไงก็เราก็ไม่ได้ทิ้งคอนเซปต์นะครับ เรื่องของบ่อปลา อย่างน้อยๆเราก็มาทำเมนูพิเศษ เอาไว้ให้ครอบครัวทานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ทำแบบง่ายมากเลย ไก่ใต้น้ำเนี่ยเป็นชื่อที่เขาเรียกกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเหมือนไก่ ผัดเผ็ด แต่เนื้อไก่นะฮะ เป็นไก่สามสายพันธุ์หรือไก่บ้านเนี่ย เวลาเรา เอาอังอยู่ใต้น้ำเนี่ย ประมาณ สองถึงสาม น้ำเนี่ย มันจะเปื่อยมากยุ่ยมาก เหมาะสำหรับไก่บ้านที่เหนียวมากๆ หรือไก่แก่นะครับ ยิ่งจะอร่อย เพราะว่าเนื้อมันจะยุ่ยเลยนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีง่ายๆกันนะครับ นี่ก็คือ ไก่นะครับ ไก่ที่เป็นไก่สามสายพันธุ์ที่ผมสับเอาไว้นะฮะ สับแล้วก็ล้างให้ดีเลย แล้วผมใส่พริกแกงถุงละสิบบาทไปหนึ่งถุงนะครับ พริกแกงผัดเผ็ดธรรมดานะฮะ พริกแกงคั่วไก่ธรรมดา แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมของที่จะไป ลงกระทะกันนะฮะ อันนี้ เนี่ยเป็นผัก เดี๋ยวผมใส่สมุนไพรไปก่อนก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ใส่เข้าไปเลย แช่น้ำไว้ล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะ ไอ้นี้เป็นเซต กำหนึ่ง สิบห้าบาท กำหนึ่งห้าบาท ผมซื้อมากำละห้าบาท ใส่ไปหมดกำเลยนะครับ ผักชีต้นหอมเนี่ยเดี๋ยวเราไว้ใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใส่ไปก่อนเลย มันจะยุ่ยเปื่อยตามเนื้อไก่ไปเลย เราก็เลยจะไว้ใส่ตอนท้ายๆเลยนะฮะ ก่อนจะขึ้นจากไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมเครื่องปรุงนะฮะ ก็จะมีน้ำปลาร้านะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำปลา น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงชูรสนะครับ โอ้ โทษทีครับ ไม่ใช่ครับ คนอครับ คนอปรุงรสครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะฮะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้านะครับ ใส่ก็ประมาณสัก กะกะเอานะฮะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ สองถึงสามช้อนโต๊ะ แล้วแต่ชอบความนัวนะครับ ซีอิ๊วขาวนะฮะ ปรุงแค่พอประมาณนะครับ เพราะมันจะเค็มปลาร้าอยู่แล้วนะฮะ เผ็ดก็จะเป็นเผ็ดของพริกแกงตำ น้ำปลานิดนึงนะครับ เพื่อความหอม แล้วก็ คนอผงปรุงรสนิดนึง กะเอาตามความชอบเลยนะครับ เหมือนเราผัดเผ็ดอะครับ ผมจะชอบมีน้ำมีปลายปลายแต่งหวานนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ไม่ถึงขั้นออกรสหวานนะครับ ออกรสชาติกลมกล่อม นะครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็ เดี๋ยวเรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ปรุงเข้าไปแล้วนะฮะ ก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศนะครับ รอบๆ ปลาก็กินไป คนก็ทำกับข้าวไปนะครับ ความเผ็ดนะครับ มาจากพริกแกง ความเค็มมาจากน้ำ เอ่อ น้ำปลาแล้วก็ปลาร้านะครับ เพิ่มความนัวนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ ไก่พวกนี้ที่มันเป็นเอ็นๆอย่างเงี้ยนะครับ จะยุ่ยเลยนะฮะ คล้ายๆกับที่เมืองนอกเขาเป็นซูวีนะฮะ แต่เราก็เป็นสูตร ชาวบ้านเราทำแบบนี้นะฮะ เครื่องปรุงเรากะกะเอา เดี๋ยวพอประมาณน้ำที่สองน้ำที่สามเนี่ย พอไก่มันสุกเนี่ย เราก็แตะๆชิมมาแล้วเรายังแต่งรสได้นะครับ นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีอ่านี่ก็เข้ากันดีละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธี ขึ้นหม้อดูนะครับ อันนี้ก็คือไก่ที่เรามาตั้งเตานะฮะ ไฟก็เปิดไฟแบบเบาๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราปรุงรสเข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเติมน้ำลงไปหน่อยนะฮะ ช่วยมันสักนิดนึงสักครึ่งแก้วไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็วิธีของ ไก่ใต้น้ำนะฮะ นี่มาแล้วนะครับ นี่นะฮะ คือหม้อ ใครมีหม้อหรือมีซึ้งก็มาวางไว้ข้างบนอย่างนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าไก่ใต้น้ำก็คือ เนี่ยเราจะทำอย่างเงี้ย ประมาณ สองถึงสาม น้ำ น้ำแรกเนี่ยไก่จะสุก น้ำที่สองเนี่ยไก่จะเริ่มเปื่อย ถ้าชอบเปื่อยยุ่ยๆเลยก็น้ำที่สาม ทำไมถึงเรียกว่าสามน้ำก็คือ พอเราเห็นฟองอากาศมันเริ่มขึ้นนะฮะ แบบว่ามันร้อนระอุเหมือนในซึ้งนะครับ แล้วเนี่ย มันก็จะ ถือว่า น้ำร้อนแล้ว เราก็เอาน้ำไปเปลี่ยนเป็นน้ำที่สองนะครับ พอมันเริ่มขึ้นฟองอากาศเล็กๆๆอีก ไม่ต้องถึงให้เดือดนะครับ ก็ไปเปลี่ยนเป็นน้ำที่สาม แล้วแต่คนชอบความสุกความเปื่อยนะครับ ว่ายังไงนะฮะ นี่เราจะวางทับหม้อลงไปอย่างนี้เลย นะครับ พยายามอย่าให้ พอดีผมมีหม้อเป็นไซส์นี้ พยายามอย่าให้มีอากาศออกตรงนี้นะฮะ ถ้าออกเนี่ย ถ้าออกตรงนี้หรือมีรอยซึมตรงนี้เยอะเกินไปเนี่ย ไก่จะติดหม้อนะครับ ด้านใน แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ย พอดี อันนี้น้ำยังเย็นอยู่ แต่เราก็ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะฮะ ไก่ใต้น้ำนะครับ เมนูนี้ อ้อ อย่าลืมนะครับ น้ำที่ใส่เข้าไปเมื่อกี้เนี่ย เป็นน้ำกินนะครับ ที่ใส่เข้าไปในนั้นเลย เพื่อไม่ให้ ไก่มันติดหม้อจนเกินไป ส่วนน้ำตรงนี้เนี่ย ใช้น้ำประปาเลยก็ได้ เพราะเราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราทิ้งไปเลย ตอนนี้นะครับ ก็มาดูน้ำกัน ก็เป็นอย่างที่ผมบอกก็คือ ฟองอากาศเริ่มขึ้นแล้ว นี้นะฮะ ก็คือแสดงว่าน้ำเนี่ย เริ่มมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำเป็นเอาหม้อเนี้ยยกออกนะฮะ แล้วก็ไปเอาน้ำใหม่ที่เป็นน้ำ อุณหภูมิปกติมาใส่นะฮะ ทำอย่างนี้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ หลังจากที่ยกไปเปลี่ยนน้ำนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะฮะ เราก็เช็คดูได้เลยนะครับ ว่าไก่อ่ะ มันนุ่มประมาณไหนนะฮะเนี่ยฮะ เราก็กดกดดู อันนี้ก็ยังตึงๆอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าน่าจะต้องประมาณสักสามน้ำนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ยกน้ำน่ะเข้ามา ไว้ข้างบนอีก พออุณหภูมิเริ่มร้อนอีกมีฟองอากาศขึ้นอีกก็เปลี่ยนนะครับ เป็นน้ำที่สาม อันนี้ก็ ผมเปลี่ยนน้ำที่สองแล้วนะครับ น้ำที่สองก็เริ่มเดือดแล้ว น้ำที่อยู่ด้านบนนะฮะ เราก็เลยมาเช็คไก่นะฮะ โอ้โห ไอน้ำเยอะมาก เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ ว่าไก่เนี่ย เปื่อยอย่างที่เราต้องการหรือยังนะฮะ ดูจากไกลๆแล้วกันเพราะไอน้ำเยอะ นี่ครับ นี่ฮะ เนื้อก็เริ่มแบบ นิ่มๆแล้วฮะ นิ่มๆเลยตอนนี้ จริงๆเลยน้ำเนี่ย จะเปลี่ยนหลายรอบหรือน้อยรอบเนี่ยอยู่กับภาชนะที่ใส่นะครับ ของผมภาชนะผมมันเล็กมาก ด้านบนนะฮะ ก็เลยต้องเปลี่ยนหลายรอบหน่อยเพราะมันร้อนเร็วนะฮะ ถ้าบางคนใช้หม้อใหญ่ๆอยู่ด้านบนเนี่ยหรือซึ้งอยู่ด้านบนเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสักสองน้ำก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำมันงวด น้ำเยอะน้ำน้อยแล้วแต่คนชอบนะครับ ผมอ่ะจะทำให้น้ำมันเยอะหน่อยแล้วก็ให้มันงวดลงมานะฮะ อ่า เดี๋ยวเราใส่น้ำที่สองกันนะครับ พอน้ำสุดท้ายนะครับ น้ำที่สาม เริ่มดีแล้ว ที่ผมเช็คดูไก่ก็เปื่อยแบบมากๆแล้วนะฮะ เราก็ใส่ผักนะครับ ก็คือต้นหอมผักชีนะครับ แต่งสีสันนิดนึงนะฮะ แล้วเราก็เอาน้ำขึ้นอีกสักแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนขึ้นจานจะเป็นยังไง เสร็จแล้วนะครับ เข้าจานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเช็คความ ยุ่ยของเนื้อไก่ดูนะฮะ ความนุ่มนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ จะเปื่อยมากเลยนะฮะ เปื่อยมาก เดี๋ยวให้ดูตรงเนื้อนะครับ เน้นๆ โอ้ ไอควันร้อนมาเลย นี่นะฮะ เนื้อ เนื้อตรงอกนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะฮะ ชิ้นนี้เดี๋ยวผมกินเอง โอ้ เปื่อยเลยนะฮะ อืม นุ่มมากครับ นุ่มเลยนะฮะ นุ่มเลยนะฮะ ตอนตักขึ้นมาเนี่ย ต้องค่อยๆระวังว่ามันจะแบบ หลุดออกจากกัน นี่ฮะ นี่ฮะ นุ่มยุ่ยหลุดออกจากกระดูกหมดเลย ครับ ถ้ายังไง เพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ยังไงนะฮะ ช่องของเราก็จะมีหลากหลายนะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับปลาทอง ปลาคาร์ฟนะฮะ อาหาร แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ผมได้ทำ ผมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆกันได้ดูนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ จบคลิปไก่ใต้น้ำไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ